ก็ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านที่รักและเคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่แผ้ว ปวโรวัดรางหมัน สำหรับวันนี้นะครับผมคิงบ้านพลเมืองดีนะครับ ได้มีเวลาว่างนะครับ เพียง นิดเดียวนะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะครับ จัดกิจกรรมกีฬาสีให้กับนักเรียนนะครับ จึงไม่มีเวลาที่จะ ถ่ายนะครับ พระนะครับให้ชมนะครับทาง YouTube วันนี้มีเวลา นิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีเสียงเพลงเสียงอะไรแทรกเข้ามาบ้างนะครับ วันนี้ก็ให้ชมหน้าพระกันนิดหนึ่งนะครับสำหรับ วันเสาร์นะครับ ผมจะถ่ายให้ชมนะครับ แต่ละเหรียญสำหรับวันนี้ก็ให้พี่ๆที่กำลังติดตามอยู่และกำลังสนใจอยู่นะครับ ที่จองวัตถุมงคลกับผมอยู่ได้เห็นหน้าพระนะครับ ส่วนพี่ที่เห็นหน้าพระ ก็ช่วยทักมาด้วยนะครับ ว่าพี่จองวัตถุมงคลรุ่นไหนนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับ ว่าเพราะว่ามีพี่ทักเข้ามาทุกวันแล้วก็เยอะนะครับ ผมก็จำไม่ได้ว่าท่านใดจองเหรียญใดไว้บ้างนะครับสำหรับวันนี้ก็ให้ชมหน้าพระก็มีประมาณนี้นะครับ มาดูนะครับมี พญาครุฑนะครับ แล้วก็ มีเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์เนื้อเงินเนื้อฝาบาทนะครับเหรียญเสาห้าเนื้อเงิน เหรียญอายุยืนแล้วก็ใบขี้เหล็ก พิมพ์ใหญ่รุ่นสุดท้ายปี56นะครับปี56อีก3ใบนะครับก็คือ3เหรียญแล้วก็มีเจริญพรผิวรุ้งสวยๆเลยครับวันนี้มี2เหรียญแล้วก็ เลื่อนสมณศักดิ์เนื้อนวโลหะ3เหรียญ ใบสาเกนะครับสุดยอดเหรียญประสบการณ์มีฝาบาท1เหรียญแล้วก็ มีทองแดงอีก3เหรียญ มีเจ้าสัว มียันสวน99มี8รอบแล้วก็มีเจ้าสัวเนื้อฝาบาทเจริญพรล่าง แล้วก็ได้มาชุดใหญ่เลยนะครับอันนี้ได้ชุดใหญ่เลยก็คือเหรียญเสาห้าสุดยอดเหรียญประสบการณ์เนื้อทองแดงได้มา1 2 3 4 5 6 7 8มีทั้งหมด8เหรียญสำหรับพี่ที่สนใจนะครับก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับผมยังไม่มีเวลาที่จะถ่ายให้ชมแต่ละเหรียญนะครับก็ให้ดูหน้าพระกันก่อนครับก็มีประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับที่ได้มาใหม่ สำหรับพี่ที่สนใจนะครับก็ติดต่อได้ช่องทางที่1นะครับ Facebook ชื่อคิงบ้านพลเมืองดีช่องทางที่2แอดไลน์นะครับ เบอร์ 0999213686 และช่องทางที่3เบอร์โทรศัพท์ 0999213686 สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยววันเสาร์นะครับจะถ่ายให้ชมใหม่ส่วนพี่ที่ใจร้อนนะครับก็ทักเข้ามาจองได้เลยนะครับ นี่ครับพระก็มีประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ